พริกแกงลงไป นะครับเติมน้ำปลาร้า ตามด้วยน้ำล้างครก โอ้พื้นน่องนี่ ป้อมใส่หยังกระแซบเด้ น้ำเดือดใส่มะเขือ ลงไป มะเขือเปราะนะมะเขือเปราะ ที่ใส่มะเขือก่อนน้องงัวมานี่เพราะว่า น้องงัวของเราน้องควายของเรานะครับต้มมาแล้ว น้องควายครับขออภัยมันน้องงัวมันนี่น้องควายมานะครับ พอมะเขือเปราะเริ่มสุกเราก็จะมาใส่นี่ลงไปครับก็มี มะเขือเทศ หอมแดง ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไป เทเลยเทเลยเทเลย ตามด้วย พระเอกของงานวันนี้นะครับน้องควายนะครับอันนี้ ต้มมาแล้วนะครับแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ใส่หม้อลงไป จู้ คนสักหน่อย มะเขือนี่ จะไม่เอาสุกมากนะครับ เพราะว่า คนที่บ้านนะครับชอบแบบ สุกแบบกรุบๆนะครับไม่เอาแบบสุกแบบเละนะครับ ว่าพุ่นน้องงัวนี่ต้มใส่หม้ออย่างกระแทบนะครับเพราะเช่นหม้อเตาถ่านหม้อดินหม้อเตาต้มใส่เตาแก๊ส นะครับมื้อนี้มาต้มใส่ กับหม้อไฟฟ้านะครับ สำหรับผักของเฮามื้อนี้ก็สิมีนี่ครับต้นหอมนะครับตัดมาจากหน้าบ้าน แล้วก็สิมีใบอันนี้ใบ ใบกันตุงนะครับยอดใบกันตุง ยอดผักอ่อมแซบนะครับ แล้วก็จะมีผัก ผักนางเลิศผักอีเลิศนะครับหรือว่าชะพลูนะครับ หั่นนะครับล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือเบื้องคือทรงหลายๆได้ครับนี่ เอาเข้าไปแล้วนี่ยุบเข้ามาแล้วเหลือน้อยเดียวครับบ่เช่นผักอ่อมแซบนะครับยอดผักกันตุงนะครับ ผักอีเลิศนะครับ คือความร้อนเข้าไปครับก็สิยุบตัวเหลือบ่หลายครับ เวลาเขาสุกมาแล้ว ขออนุญาตใช้มือเปล่านะครับ สะอาดแล้วครับล้างแล้วบ่ทันเด็ดอย่างเด้อ บ่ทันได้ตุกได้บายอย่าง เนี่ยเห็นไหมครับเริ่มยุบแล้วครับเนี่ย ผักเริ่มยุบแล้วนะครับแค่โดนความร้อนนะครับเข้าไป เริ่มยุบตัวลงไป บักหลายได้ครับทีแรก แต่พอถึกน้ำนะครับถึกน้ำร้อน เขาก็สิยุบตัวของเขาลงไปแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้เอง อันนี้เพิ่งสุกได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในผัก นี่ เอา ผักยุบละทีนี้ มาใส่อันนี้ครับ อันนี้ผสมใส่เด้อผสมมาแล้วมีข้าวคั่วนะครับกับ พ่อใหญ่ซู แป้งนัว เราจะใส่อันนี้ลงไปก่อนครับ แมงลักแล้วผักอีตูนะครับ นี่ตามด้วย โอ้ยเข้าไปพ่อใหญ่ซู กับข้าวคั่วเพิ่มความหอมครับ แค่นี้เสร็จพร้อมรับประทานสำหรับอ่อมน้อง ควาย